สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับทุกๆคนนะ ตอนนี้นะก็เวลาประมาณ ราวๆจะ4โมงและหรือ4โมงแล้วนะ นี่เจก็จะ มาแบ่งปันไม้นะครับ ในสวนของเจนะ นี่ เสียงเจอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงพอดีอากาศเปลี่ยนแล้วเสียงมันเปลี่ยนตามชอบเป็นเนี้ยครับ ก็เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมอากาศเปลี่ยนก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาวนี่วันหนึ่งนี่3ฤดูเลย ร่างกายเจยังปรับตัวไม่ทันเลย นี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดเสียงไม่ค่อยชัดเจนหรือว่าแบบบูบี้เท่าไหร่นะก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศก็ มาอีกแล้วครับฝนครึ้มมาอีกแล้ว ไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่า ถ้าไม่ตกก็จะดีมากเลยนะ นี่ เดี๋ยวเจจะพามาดูนะว่าเจมีไม้อะไรมาแบ่งปันบ้างวันนี้นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนทางหน้าบ้านเจนะ นี่ เจก็จะมีไม้มาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะก็ไม่เล็กไม่น้อย <laughs> ก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วกัน นี่นะ เดี๋ยวมาเริ่มที่นี่เลยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวลืมก่อน เดี๋ยวอย่าลืมนะ เจขอย้ำค่าส่งก่อน ค่าส่งนะครับ จะเป็นถ้าเป็นแบบกล่องนะครับ จะค่าส่งอยู่ที่ 80 บวก 20 บาทนะครับทุกคน ถ้าเป็นตะกร้านะครับเหมาๆนะ 150 บาทนะครับ จะส่งแบบไปรษณีย์ไทยให้เลยนะ 1 ตะกร้านะ สามารถใส่ได้แบบ 2-3 ต้นได้เลย ถ้าแนะนำนะ เจแนะนำเป็นตะกร้าจะคุ้มกว่านั่นเอง อ่ะ แล้วก็เบอร์นี้เบอร์เจนะครับ 0971435603 อันนี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผม เบอร์นี้ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากได้ต้นไม้ก็สามารถติดต่อเบอร์นี้กับเจมาได้เลย อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวน้องฝนมานะเนาะ นี่นะครับผมเจก็จะมาแบ่งโคโลคาเซียนะครับไซส์กระถาง 8 นิ้วกับ 6 นิ้วนะ ตัวที่เจจะมาแบ่งจะมี 2 ตัวนะครับ วันนี้นะ จะเป็นโคโลคาเซียนะ จะเป็น black coral แล้วก็ white lava นะครับ นี่ สวัสดีนะครับ พี่กระท่อมหัวหมอนะครับ ทางนู้นเป็นไงบ้างครับ พี่ฝนตกไหมครับ ทางนู้นเป็นไงบ้าง ทางโคราชในค่ายสุรธรรมนี่แบบว่า <laughs> มามืดตึบๆแบบนี้แล้ว <laughs> คือบอกว่าตอนแรกเจแกว่าจะแบบสัก4:30หน่อยนะ อะไรอย่างนี้นะ คือต้องรีบก่อนเดี๋ยวน้องฝนมา นี่นะทุกคน black coral สวยมากอ่ะเจต้องให้ดูแบบนี้เลย 1 กระถางมี 2-3 ต้นหน้าดำๆเงาๆดุๆแบบนี้เลย ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ 1 กระถางมี 2-3 ต้น ไซส์สูงๆเลย ทุกคนประมาณเมตรหรือเกินเมตรได้เลยนะตัวนี้นะ black coral ฟอร์มสวยมากทุกคนฟอร์มกอนะ ใครยังไม่มีนะครับ black coral นะครับฟอร์มกอ 3 ต้นในกระถางนะ ไซส์ใหญ่ๆดูมือเจ และดำเงาสวยมากเลย ดำเงาสวยมากๆนะ นี่ไซส์นี้กระถางนี้นะ กระถางที่1ครับ black coral นะครับ หน้าดำๆเงาๆดุๆแบบนี้ เจขายอยู่ในราคาที่ 250 บาทนะครับผม ทางใต้ตกมาหลายวันแล้วครับแต่ตกแบบไม่มีน้ำครับอ๋อ ดีแล้วครับผม ดีแล้วครับที่แบบว่าน้ำไม่ท่วมเนาะ ให้แบบตกคือตกธรรมดาไม่ท่วมจะดีกว่าเนาะถ้าใครอยากได้นะครับแบล็คโครอนนะกระถางที่1นะกอนี้สวยมากพี่ๆ3ต้นเลยมีต้นเล็ก1ต้นต้นใหญ่2ต้นแล้วแบบหน้าดำๆเงาๆดุๆแบบนี้เลยนะนี่ ราคาแบบว่าเจปล่อยแบ่งปันกันเลยนะ250 บาทนะถ้าซื้อต้นหนึ่งก็ตกประมาณ150 บาททุกคน นี่ถ้าซื้อกันต้นหนึ่งก็ตกประมาณ150 บาทนะอันนี้จะราคายังไม่รวมส่งนะครับคือมันกอใหญ่สวยมากทุกคนเป็นกอแบบนี้เลยอ่ะ กระถางนี้นะครับ250 บาทนะถ้าใครอยากได้นะสามารถแคปรูปนี้นะครับแล้วก็ส่งมาทางแชทเจได้เลยหรือว่าโทรมาหาสอบถามเจได้นะแบ็คโคลอนกระถางที่1นะครับฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย250 บาทเท่านั้นอ่ะแล้วก็มาต้นที่2ทุกคนอันนี้กอสวยมากอันนี้กอสวยมาก อันนี้กอสวยต้นใหญ่กว่านะต้นใหญ่กว่าแต่ว่ากอเขาสวยมากเลย กอเขาสวยมากเลยทุกคน เนี่ย กอเขาสวยมากใบใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน1 2 3 4 5 6ใบแล้วก็มีต้นเล็กอีก1ต้น2กระถางแบบนี้เลยนะนี่แบ็คโครอนนะสวยมากทุกคน ใบเงาเงาดำๆสวยๆแบบนี้เลยใครได้ไปนี่คุ้มมากกระถางนี้เจ๊ขอในราคา290 บาทนะพี่290 บาทเพราะว่าใบเขาดำใหญ่แล้วก็ใบเงาเงาแบบนี้เลยสวยมากพี่ๆสวยมากๆเลยนะครับนี่กระถางนี้นะเจ๊ขอ290 บาทพอพี่ๆถ้าใครอยากได้นะสูงประมาณเมตรเลยนะทุกคนหรือเลยเมตรได้เลยนะนี่ มันกอสวยมากจริงๆทุกคน นี่สวยมากๆถ้าใครอยากได้นะ290 บาทเท่านั้น2ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็มีต้นน้องนะต้นเล็ก1ต้น นี่ ทุกคนเนี่ยใครอยากได้นะไปแต่งสวนนะจัดฟอร์มกอเนี่ยเจแนะนำนะกระถางที่2กระถางนี้250 บาทเท่านั้นอ่ะ ถ้าใครรับสามารถแคปรูปแล้วก็ส่งมาให้เจได้เลยนะนี่ โอ้ยพอดีซื้อขออภัยด้วยนะครับ มาต้นต่อไปครับ เป็นไวท์ลาวานะน้องไวท์ลาวานี่ใบใหญ่มากเขาออกหน้าแล้วนะนี่ดูหน้ากระดูกชัดเจนเลยนี่กระดูกหน้าใบชัดเจนเลย สวยมากๆพี่ มี1ต้นใหญ่นะครับไซส์8นิ้วนะ1ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วใบใหม่กำลังกางออกมาใบใหม่กำลังกางออกมาแล้วทุกคนดูดิดูเส้นใบเขาดิดูกระดูกหน้าใบเขาดิชัดเจนมากเนี่ยเจ๊ให้แหวกให้ดูก่อน นี่น้องกำลังแบบว่ากัดสวยๆแบบนี้เลย1ต้นใหญ่แล้วก็2ต้นเล็กนะ ไว้ลาวากระถางนี้นะ8นิ้วถ้าใครรับนะเจ๊ขอในราคาเพียง250 บาทเท่านั้นนะ250 บาทนะได้ต้นใหญ่1ต้นแล้วก็ต้น น้องเบบีเขานะ2ต้นนะแบบเนี้ยเอาไปเลยในราคา250 บาทกระถาง8นิ้วนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็สามารถแคปรูปมาได้เลยนี่ สวยๆแบบนี้เลย อ่ะ มาที่ black coral ต้นลูกๆมั่งนะกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วนะ ทุกคนแต่ฟอร์มเขาก็สวยนะฟอร์มเขาก็สวยเลยทุกคน black coral นะครับสวยๆแบบนี้เลย นี่สวยมากสวยมาก กระถางนี้6นิ้วนะ กระถางนี้6นิ้วนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะทุกคนนี่เจยกให้ดูก่อนฟอร์มน้องสูงๆเลยนะฟอร์มน้องแทบไม่ต่างจากตัว250บาทเลยนะถ้าใครอยากได้ฟอร์มกอ2ต้นนะค่อนข้างที่จะเริ่มเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วด้วยนี่ หน้าเงาๆแล้วใบกำลังกลางด้วยนี่ ถ้าใครอยากได้นะกระถาง6นิ้วกระถางนี้เจ๊ขอเพียง200บาทเท่านั้น นี่ถ้าใครอยากได้ก็แคปไว้ได้เลยกระถางนี้ก็สวยทุกคนฟอร์มกอสวย200บาทเท่านั้นนะถ้าใครอยากได้แคปมาได้เลยเจ๊ให้ดูรอบๆเขาเลย ต้นสูงนะครับนี่ใบใหญ่กว่ามือเจอีกนะเอาไปในราคา200บาทนะครับเป็น black coral นะครับตัวนี้นี่พอเขาโดนแดดนะอันนี้เลี้ยงแดดร้อยน้ำร้อยเลยนะครับเจเลี้ยงอ่ะ คือถ้าเกิดยิ่งโดนแดดสวยๆนะทุกคนคือเขาจะสีเงาดำเงาสวยมาก ดำเงาสวยมากๆเลยเสียงเบาหรอ สักครู่นะ เสียงเบาใช่ไหมครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวเจปรับให้ เสียงเบาเสียงเบาเดี๋ยวเจปรับให้นะครับ สักครู่นะครับ เสียงเบา ครับผม เอาเรามาเริ่มกันต่อนะครับผมได้ยินเสียงกันยังครับทุกคน อันนี้ก็จะ200บาทนะครับ200บาทนะ200บาทเท่านั้นนะครับนี่ถ้าใครอยากได้นะ นี่ก็สามารถแคปรูปมาได้เลย สามารถแคปรูปมาได้เลยนะครับนี่200บาทเท่านั้น เดี๋ยวสักครู่นะครับนี่200บาทกระถาง6นิ้วนะได้ยินเสียงยังครับผมได้ยินเสียงยังครับถ้าได้ยินเสียงเราก็สามารถพิมพ์เม้นต์บอกได้นะครับพอดีมีคนบอกว่าเสียงเบานะ มีคนบอกว่าเสียงเบานะเจปรับไมค์แล้วนะเจปรับไมค์แล้วได้ยินยังครับได้ยินยังครับ ได้ยินยังครับผม ได้ยินกันยังครับ มาที่กระถางต่อไปเลยครับ มาที่กระถางต่อไปตัวนี้ก็ฟอร์มสวย ฟอร์มเด่นอีกต้นหนึ่งเลยนี่ ต้นจะสูงกว่าต้นเมื่อกี้นิดนึง ต้นจะสูงกว่าสูงกว่าประมาณสักหนึ่งฝ่ามือนะครับ ก็จะมีหนึ่งต้นใหญ่นะนี่เจรวบให้ดูก่อนหนึ่งต้นใหญ่ดำๆเงาๆแบบนี้น่าสวยมากแล้วก็จะมีลูกๆเขาอีก2ต้นนะลูกๆเขาอีก2ต้นต้นที่1ต้นที่2เป็น3ต้นในกระถางนะครับ ไซส์นี้กระถาง6นิ้วนะเจต้องยืดให้ดูก่อน อ๋อสุราษฎร์ชัดเจนครับแสดงว่าไปชัดเจนทางใต้เนาะเสียงไปดังทางใต้ อ่ะ ตัวนี้นะครับอยู่ในราคาที่200 บาทเหมือนกันทุกคน นี่ถ้าใครอยากได้นะครับก็สามารถแคปรูปแล้วก็ส่งมาให้เจได้เลย200 บาทเท่านั้นนะครับแบล็คโคลอนหน้าดำๆเงาๆสวยๆแบบนี้เลย นี่สวยมากสวยมาก200 บาท มาต่อไปที่ไวท์ลาวาต่อละกันนะครับ ไวท์ลาวาฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย ฟอร์มใหญ่ๆเจขอโทษสักครู่ ตัวนี้เป็นไวท์ลาวานะครับ โคโลคาเซียไวท์ลาวานะครับทุกคนนี่ น้องมี4ใบนะน้องมี4ใบน้องกำลังกัดหน้าแล้วนะ เลี้ยงอีกหน่อยหนึ่งก็เริ่มกัดหน้ามาเรื่อยๆแล้วนะนี่เขายังจะกัดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะต้นนี้ นี่ เขายังกัดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะนี่ต้นนี้ก็จะมี1ต้นใหญ่นะครับ4ใบใหญ่ๆเลย1ต้นใหญ่แล้วก็1ต้นเล็กนะเป็นปลายไหลเขาออกมานะนี่ ดูทุกคนดูใบเขาใหญ่มาก นี่เจแบบว่าเป็นผู้ชายที่มือใหญ่นะ นี่ เขาใหญ่มากอ่ะกระถางนี้ถ้าใครรับเจก็ขอในราคาที่250 บาทนะครับแต่ต้นนี้คือจะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะจริงๆเขาเปลี่ยน8นิ้วได้แล้ว เพราะฟอร์มเขาใหญ่มาก สวัสดีน้องรักสวัสดีด้วยครับพี่ป้อมสวัสดีด้วยนะครับนี่กระถางนี้นะเจขอในราคาที่250 บาทนะครับใบใหญ่ๆเท่าฝ่ามือเจแบบนี้เลย เลี้ยงอีกหน่อยนะเขาก็จะกัดหน้าแบบนี้เต็มเลยนี่กัดยาวมาเลยนะ เอาเลี้ยงต่ออีกหน่อยนะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าฟอร์มกอนะสวยๆ แบบนี้เลยทุกคน นี่สวยมากสวยมากสวยมาก250 บาทแล้วก็อีกหนึ่งต้นต้นใหญ่ๆเหมือนกันเลย ต้นใหญ่ๆเหมือนกันเลย ต้นใหญ่ๆเหมือนกันเลยตัวนี้8นิ้วนะครับใบใหม่พึ่งกลาง8นิ้วใบใหม่พึ่งกลาง อันนี้นะครับทุกคนดูใบใหม่เขากัดหน้าเต็มมากเห็นไหม นี่กระดูกใบกัดสีขาวชัดเจนเลยตรงกลางนี่สีม่วงนะมาเลยเป็นสีม่วงๆมาเลย กระดูกจัดใบชัดเจนเลยนี่สวยๆแบบนี้1ใบ2ใบ3ใบครับผมนี่3ใบนะต้นใหญ่มี3ใบสวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้เลยฟอร์มสูงๆนะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งหน่อนะอีกหนึ่งต้นขึ้นมานี่ หน้ามาแล้วมาตั้งแต่เด็กๆเลยนี่ อ่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่เจขอในราคาที่290 บาทละกันนี่พอเขาต้นใหญ่นะอยู่ในกระถาง8นิ้วเอาไปในราคา290 บาทนะครับ290 บาทเท่านั้นเลยถ้าเกิดว่าวันนี้นะใคร F ไม้นะเจจะมีของแถมให้นะครับทุกท่านเลยเจจะมีของแถมให้ทุกๆท่านเลยนะครับ ใคร F ไม้เจนะเจจะแถมให้ทุกๆท่านเลยมีของแถมไปให้เลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับบอนเจก็จะมีประมาณนี้นะนี่เดี๋ยวเจจะพาไปดูไม้อื่นๆอีกว่าเจมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะหน้าบ้านแบบว่า เมื่อตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มออกแล้ว แต่ว่าก็ยังมืดๆครึ้มๆอยู่นี่แต่ว่ายังดีที่มีแสงแดดมาแล้วนะนี่หน้าบ้านเจ๊ก็จะมีแบบว่าบอนที่เพิ่งแยกไว้นะนี่แล้วก็จะมีไม้แดด แบบนี้เลย อันนี้คือหน้าบ้านยังจะต้องเคลียร์เยอะเลยทุกคน